สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง พ่อกับแม่ทะเลาะกันเรื่องเงิน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ โอ้ย เงินก็หายหมดเกลี้ยง บ้านก็ไม่มี ไม่ค่อยอยากจะไปทำงานกัน แฟ่สามีฉันก็ไม่ค่อยอยากทำงานสักเท่าไหร่เลยนี่นะ เงินดูสิ ก็เปิดไฟทิ้งไว้ เช้าแล้วก็ยังเปิดอยู่อีก น่ะ โอ้ย ก็ว่าอยู่ทำไมค่าไฟมันแพง เงินเดือนนี้ยังแต่จะไม่มีอยู่เด้อ ไม่ช่วยกันประหยัดเลยหรือยังไง เฮ้ย คน คน ทำอะไรอยู่น่ะ ดูหนังไงคน ทำไมหรอ ปิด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 แอร์ ปิดแอร์ ปิดแอร์ทำไมคุณ เนี่ยเช้าแล้วยังจะเปิดไฟอยู่อีกละคุณ ผมลืมปิดจะให้ทำไงล่ะ นี่คุณรู้ไหมว่าเงินเดือนเนี้ย ฉันได้มาแค่หนึ่งล้านบาทเอง ปกติจะได้ยี่สิบล้าน เอาคุณ ทำไมเงินเดือนลดล่ะ ฉันไปรู้ไหม ฉันได้แค่หนึ่งล้าน หรือว่าฉันทำงานไม่ได้เรื่อง ฉันก็ทำงานดีมาตลอดเด้ โอ้ย นี่คุณ เราควรออกไปด้านนอก ไปคุยกันข้างนอก เฮ้ยคุณ ฉันว่าคุณนะควรไปหางานทำได้ละ เอ้าคุณ ตอนนั้นคุณบอกว่าไม่ให้ผมทำงานอยู่เลยนี่นา คุณคะ เงินเดือนเดือนนี้ของฉันนะนะ มันได้แค่หนึ่งล้านเอง จะไปไหน ผมขี้ข้านฟัง มันนี่ก่อน ถ้าเกิดคุณไม่ฟังฉันละก็ คุณอย่าดื้อเป็นเด็กนะ เกิดคุณไม่ฟังฉันละก็ คุณก็เสียหัวออกจากบ้านฉันไปเลย อ่ะอ่ะว่ามาว่ามา คือคุณฟังฉันนะ เงินเดือนเดือนนี้ฉันได้แค่หนึ่งล้านบาท ปกติฉันจะได้สิบล้าน มาจ่ายค่าบ้านค่ารถ ค่าทุกอย่าง แต่เดือนนี้ฉันได้แค่ล้านเดียว ฉันว่าคุณควรที่จะออกไปหางานทำได้ละ ตอนนั้นคุณทำงานได้เงินสิบล้านวันแรกอะ่ะ คุณยังบอกให้ผมไม่ต้องไปทำงานอยู่เลย ฉันแค่ประชดไหมคะ ฉันแค่ว่าหยอกเล่นซื่อๆดอก คุณก็คิดจริงจังไปได้เนาะ เออ ซาบางโพมันโก้จริงๆตึ๊ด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 เปิดแอร์เปิดไฟทิ้งไว้นี่แหละบ้านฉันรวยบ้านฉันรวย เปิดทีวี เปิดทีวีดูการ์ตูนตึ๊บ แล้วก็เล่นเกมไปฮะ ดูการ์ตูนแล้วก็เล่นเกมไปค่ะ ตีป้อมตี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 เลย ไม่ผ่านสักทีเลย โอ้ยป้อมฉันแตก ไม่เล่นละไม่เล่นละ หืมทำไมด้านนอกร้อนจังเลยอะ แม่ปิดแอร์ในบ้านเหรอเนี่ย โอ้ยร้อน ทำไมมันร้อนอย่างนี้ทำไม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  เฮ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้ ทนไม่ไหวแล้วอื้อหือออกมาด้านนอกนี่ยิ่งแต่แสบหน้าเข้าไปใหญ่อีก เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เอ้า พ่อกับแม่ยืนคุยกันอะไรตรงนั้นน่ะ นี่คุณ คุณ ถ้าเกิดคุณไม่ออกไปหางานทำแล้วก็ คุณจะได้เจอดีแน่ ก็ตอนนั้นคุณบอกเองไม่ใช่หรอว่าคุณน่ะ จะไม่ให้ผมไปทำงงทำงานอะไรเลย คุณคะ คุณรู้จักคำว่าประชดไหมคะ คุณก็คงน่าจะรู้จักนะคำว่าประชดน่ะ ผมไม่รู้จักหรอกคุณ อืม ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ยทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ ค่าไฟก็เพิ่มขึ้น ค่าบ้านก็เพิ่มขึ้น ค่ารถก็เพิ่มขึ้น ค่าน้ำค่าไฟก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทุกอย่างเลยคุณ โอ๊ย ฉันไม่รู้จะทำยังไงล่ะเนี่ย คุยเรื่องค่าอะไรกันน่ะ เดี๋ยวลงไปขอเงินแม่ดีกว่า เงินยิ่งแต่ไม่ค่อยมี คุณน่ะ วันวันกินแล้วก็นอน ตอนเย็นก็กินบงกินเบียร์กินเหล้าอ่ะ นี่ ฉันทนไม่ไหวกับคุณละเด้ ไม่ไหวก็ต้องไหวละคุณ ลูกอีกล่ะ ก็นั่นเด้ ลูกอีกล่ะ เฮ้ย เรื่องอะไรกันเนี่ย แม่จ๋าหนูขอเงินไปซื้อขนมหน่อยค่ะสองร้อยบาท หนูจะซื้อมาตุนกินไว้ในห้องแล้วก็ดูหนังไปด้วยอะค่ะแม่ นะคะ นะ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  เฮ้ย ลูก รู้ไหมเนี่ยว่าแม่ไม่ค่อยมีตังค์ แล้วไม่อะคะแม่ไม่มีตังค์แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนูอะ น่ะ มันก็เกี่ยวสิมาขอตังค์แม่ใช่อย่างนี้ เอาแม่ ก็แม่ไม่มีตังค์มันก็ไม่ใช่เรื่องของหนู มันเป็นเรื่องของแม่ ไม่เกี่ยวกับหนูสักหน่อย เอาลูกคนนี้ ฮีขอตังค์หน่อยค่ะสองร้อยบาท เอายี่สิบบาทพอไหมลูก ยี่สิบบาทได้ไหม ไม่เอา แม่ไม่ค่อยมีตังค์ แอร์ปิดหรือยัง ไฟปิดหรือยัง ทีวีปิดหรือยัง คอมปิดหรือยัง โหแม่ ถ้าเกิดลงมาขนาดนี้ปิดทุกอย่างอะนะ หนูขี้เกียจไปเปิดใหม่ หนูก็เลยเปิดไว้งั้นเลยค่ะ ทั้งหมดเลย ไฟในห้องด้วย หนูเป็นลูกที่ดีใช่ไหมคะแม่ เพราะว่าหนูอะทำทุกอย่างที่แม่บอกเลย เพราะว่าบ้านเราก็มีเงินอยู่แล้วนี่คะ นี่ลูก รู้ไหม ไม่รู้ค่ะ รู้ไหมว่าบ้านเราขาดเงินเนี่ยฮะ ขาดยังไงคะแม่ แม่รู้จะตายใช่ไหมพ่อ ใช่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  ปกติแม่จะทำได้เงินเดือนละล้าน ไอเดือนละสิบล้าน แต่เดี๋ยวนี้ หัวหน้าให้เงินแม่แค่หนึ่งล้านบาท เดือนนี้แม่คือแบบทำดีทุกอย่างแล้ว F งง F งานทำโอทงโอทีทุกอย่างแล้วทำไมหัวหน้าถึงทำกับแม่เช่นนี้ หนูจะไปรู้กับแม่ไหมล่ะคะ หนูไม่ได้เป็นหัวหน้านี่คะแล้วก็ไม่ได้เป็นแม่ด้วยเออไอ้ลูกคนนี้นี่ ไปปิดแอร์เดี๋ยวนี้เลย ทำไมต้องปิดอ่ะ ก็เดี๋ยวไปซื้อมาแล้วก็แบบเอามานั่งกงนั่งกินไงคะแม่แบบชิลๆสบายๆไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้ล่ะคะแม่ ก็บอกว่าเราไม่มีตังค์นี่คือพ่อกับแม่มายืนทะเลาะเรื่องตังค์นี่แหละคะ ทะเลาะกับแกด้วยนั่นแหละ ไปปิดแอร์ปิดไฟปิดทุกอย่างเดี๋ยวนี้ ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่เรื่องของหนู นี่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของทุกคนนั่นแหละ โอ๊ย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 แม่พอแล้วหนีดีกว่าเรา จะไปไหน มานี่เลยนะคุณ เฮ้ยลูก กลับมานี่เลยนะคุณ เฮ้ย จะพาลูกไปไหนน่ะ เฮ้ย ไปไปเข้าห้องเข้าห้องล็อกกึ่ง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 เฮ้ยตายแล้ว ลูกเกือบไม้รอด เฮ้ย ตังก็ไม่ได้ ตังก็ได้น้อยลง เฮ้ย บอกอะไรไม่เคยฟัง ไปดีกว่า ขึ้นห้องดีกว่า เครียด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  เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย